นี่มันห้องของฉันเอง พวกแกรีบออกไปซะ
แล้วคุณหญิงยามาโมโตะล่ะ แกทำอะไรเขากันแน่
ฉันบอกไปแล้วไง ว่าฉันก็คือคุณหญิงยามาโมโตะนะ พอเธอออกไปซะ
อย่ามาโกหกเหอะ ฉันเห็นตัวจริงมาแล้ว อย่ามาหลอกฉันให้ยากหรอก แกแอบเข้าห้องของคุณหญิง คิดจะทำอะไรกันแน่ เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมแกถึงใส่สร้อยเส้นนั้น รีบคืนมานะ
นั่นเป็นของขวัญวันเกิดนะ จากลูกน้องของลูกชายฉันนะ
ของขวัญวันเกิดเหรอ น่าขำจริงๆ แกจะมีของหรูแบบนี้ได้ยังไงล่ะ ดูแล้วล่ะ แกขโมยมาใช่ไหม แกขโมยเครื่องเพชรของคุณหญิงมาใช่ไหม
เป็นไปได้ยังไง ทั้งชีวิตนี้ของฉันนะ ฉันไม่เคยขโมยของใคร
เฮ้ แล้วสร้อยเส้นนี้มันคืออะไรล่ะ นี่ฉันลงทุนสุดตัวซื้อมาเพื่อเป็นของขวัญให้คุณหญิงยามาโมโตะ คนอย่างแกจะคู่ควรใส่เหรอ
เอ๊ะ นี่แกให้งั้นเหรอ
อย่าแกล้งทำเป็นไม่รู้ ขโมยของแล้วยังคิดจะหนีเหรอ ดูท่านางาซากิยังสั่งสอนไม่เข็ดสินะ
ฉันจะต้องบอกเรื่องนี้ให้ประธานได้รู้แน่ๆ และถึงตอนนั้นแกจะโดนลงโทษอย่างหนักเลย
ไม่เป็นไร ปล่อยให้ฉันจัดการเอง ฉันจะสั่งสอนไอ้ขโมยนี่แทนคุณหญิงเอง
ฉันไม่ใช่คนขโมยนะ ถ้ากล้าทำร้ายฉัน แกจะต้องเสียใจแน่
งั้นก็ยิ่งต้องให้แกเจ็บตัวหน่อย ยายแก่ที่ไร้อย่างอาย อยากดูจริงๆว่าแกจะโดนเล่นงานยังไง
ทุกคนมาดูแล้ว ตอนนี้เริ่มไลฟ์แล้วนะ ฉันจับคนขโมยได้คาหนังคาเขาแหละ เดี๋ยวฉันจะซัดหน้ามันให้ทุกคนเห็นเองค่ะ
ปล่อยนะ ช่วยด้วย
จะร้องยังไงก็ไม่มีประโยชน์หรอกนะ เพราะว่ากล้าขโมยของก็ต้องกล้ารับผลที่ตามมา
ใช่เลย แถมยังขโมยของขวัญวันเกิดที่ให้คุณหญิงยามาโมโตะด้วย ดูสิ ทุกคนก็ด่าแกกันหมดเลยล่ะ
ฉันไม่ได้ขโมยอะไรนะ ฉันจะพูดอีกครั้งนะสร้อยเส้นนี้เป็นของขวัญวันเกิดของฉัน
ยังจะปากแข็งอีกเหรอ ฟังให้ดีนะสร้อยเส้นนี้มีมูลค่า 20 ล้านเยนเชียวนะ แกนี่มันขโมยชัดๆ
ไม่ใช่นะสร้อยเส้นนี้เป็นของขวัญวันเกิดฉันจริงๆ ไปถามพยาโตะก็รู้เองแหละ
คิดว่าตัวเองเป็นคุณหญิงจริงๆเหรอ ยังแอบอ้างไม่พออีกเหรอ
ไปเปิดของขวัญคนอื่นมั่วๆทำให้ลิสะเลื่อนตำแหน่งไม่ได้ แกต้องเจอดีแน่
เจ็บอย่านะ
ชอบขโมยของคนอื่นมาใส่ใช่ไหม งั้นแบบนี้ละกันค่ะนะ เอาชุดชั้นในยั่วๆของแกมาใส่ให้ยายแก่นี่ ให้ทุกคนได้ดูกันว่ายายแก่นี่ใส่ชุดชั้นในเซ็กซี่จะเป็นยังไง
ไอเดียดีนะ
หยุดนะต่อให้ตายฉันก็ไม่ใส่หรอก
งั้นฉันจะถอดเสื้อแกแล้วใส่ให้เอง
ทุกคนจ๋า เดี๋ยวก็จะได้เห็นไอ้ขโมยนี่ ใส่ชุดชั้นในยั่วๆแล้วล่ะ ตื่นเต้นจังเลยนะ
ปล่อยสิ
ขอร้องละหยุดเถอะนะ
จะโทษ ก็โทษที่แกยุ่งกับลิสะกับคุณหญิงยามาโมโตะ
ยายแก่เอ้ย ยังกล้าทำมือถือฉันตกเหรอ
ถึงตายฉันก็ไม่ยอมให้พวกแกเหยียดหยามหรอก
เอ๊ะ แกร่งใช่ย่อยนะ ค่ะนะ เอามีดผลไม้ตรงนั้นมา จะสักคำว่าโจรไว้บนหน้ามัน ให้ทุกคนรู้ว่ามันเป็นคนยังไง
หยุดนะ
แม่คะสุขสันต์วันเกิดนะ นี่พวกแกทำอะไรอยู่นะ เอามีดมาขู่แม่ฉันเหรอ ฉันจะแจ้งความ
แกก็อย่ามายุ่งสิวะ หรือว่าแกเป็นลูกสาวของยายแก่นี่เหรอ งั้นก็ต้องเป็นคนประเภทเดียวกันแน่ๆเลยอะฮ่า
พูดให้มันดีๆหน่อย
อ้าว
แกว่าใครขโมยฮะ กล้ามาดูถูกแม่ฉัน ฉันไม่ยอมแน่ มีฉันอยู่ตรงนี้ อย่าหวังว่าจะทำร้ายแม่ฉันได้นะ แม่คะ ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
รีบหนีแล้วไปตามคนมาเร็ว
เฮ้ย เฮ้ย
หยุดนะรีบปล่อยลูกฉันนะ
เมื่อกี้ยังหยิ่งอยู่ไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวต้องเจอดีแน่ <laughs> ค่ะนะ เมื่อกี้มันตบฮิโรกิด้วยมือข้างไหน ตัดมือข้างนั้นออกไปเลย
พวกแกมันบ้าไปแล้ว ปล่อยฉันนะ
หยุดนะ มือเขายังต้องเล่นไวโอลินนะฉันไม่มีวันให้พวกแกทำร้ายเขาเด็ดขาด
เรื่องนี้แกตัดสินใจไม่ได้หรอก ยังจะยืนบื้ออยู่ทำไมล่ะ รีบลงมือซะ
หยุดเลยนะ ใครกล้าทำร้ายลูกฉัน
หุบปากซะยายแก่เอ้ย
คุณแม่ แม่เลือดออก
พวกแกนะจะต้องเสียใจแน่ๆ ถ้าฮายาโตะรู้เรื่องนี้พวกแกไม่รอดแน่
ยังเสแสร้งไม่พออีกเหรอ ก็แค่ไอ้จนๆ ยังกล้าแอบอ้างว่าเป็นคุณหญิงยามาโมโตะตลกจริงๆนะ
หุบปากไปซะ แม่ฉันคือยามาโมโตะมาซาโกะไม่ต้องให้คนแบบแกมาดูถูกหรอก
อีนางโง่ กล้าตบกูเหรอ
เฮ้ย
อย่ามาแตะตัวฉัน
เฮ้ย
อีนางสารเลว กล้าตบฉันเหรอ
หยุดนะแกคิดจะทำอะไรนะปล่อยลูกสาวฉันนะ
แกนี่ รักลูกสาวคนนี้จริงๆเลยนะ งั้นเอาแบบนี้สิ ถ้าแกยอมคุกเข่าขอร้อง ฉันอาจจะปล่อยมันไปก็ได้นะ
ล้อเล่นบ้าอะไร ทำแบบนี้มันผิดกฎหมายนะ พี่ชายฉันไม่ปล่อยแกไว้แน่
พี่ชายเหรอ ไอ้กล้ามโตไร้สมองนั่นน่ะเหรอ มันเป็นศัตรูกับยามาโมโตะกรุ๊ปนะ ห่วงตัวเองก่อนเถอะ ว่าแต่ แกเล่นไวโอลินได้ใช่ไหม คานะ จัดการเลย
อย่านะขอร้องละ หยุดนะหยุดเดี๋ยวนี้เลย ฉันยอมแล้วฉันยอมก็ได้ฉันจะขอโทษขอร้องอย่าทำร้ายลูกสาวฉันนะ
ไม่ได้นะ คุณแม่ อย่าไปเชื่อพวกมัน
ขอร้องล่ะ ขอร้องปล่อยเขาไปเถอะนะ ปล่อยลูกสาวฉันไปเถอะ
บอกว่าเป็นคุณหญิง แต่กลับน่าสมเพชแบบนี้เหรอ น่าเสียดายจัง มันยังไม่พอให้ฉันหายโกรธเลยนะ
มิสกิ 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 ไม่เป็นไรใช่ไหม แกกล้าผิดคำพูดเหรอ
ฉันแค่บอกว่าอาจจะปล่อยเธอไป
ใช่เลย แต่เธอนั้นเป็นเชื่อแบบโง่ๆ
มิสกิตั้งสติหน่อยนะตื่นสิ ขอร้องละมิสกิ
แม่ มือของหนู เจ็บมากเลย
เออ น่าสงสารจังเลยอะ มือข้างนี้เล่นไวโอลินไม่ได้อีกแล้วแหละ
ใช่เลย ก็เพราะแม่ขี้โกหกของแกนี่แหละ
แกทำร้ายลูกสาวฉัน ฉันจะไม่ปล่อยแกไว้แน่
ไอ้นางชั่วกล้าตบฉันเหรอ
ได้สิ <laughs> ในเมื่อแกห่วงลูกสาวมาก งั้นไม่ใช่แค่มือหรอก เสียโฉมไปด้วยเลย ให้มันไม่มีใบหน้าไปเจอใครได้อีก <laughs>
หยุดนะ